ดวงเศรษฐี โชคลาภ หมอดูชื่อดังหลายสำนักได้ทำนายทายทักตรงกัน ในปีนี้ ชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากร้ายกลายเป็นดี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง และท่านผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ใบบัวบุญ channel ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น หมอดูชื่อดังได้ทำนายทายทัก จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากร้ายกลายเป็นดี จากไม่มีก็จะมีกิน เหลือกินเหลือใช้ ดวงของคุณจะมีลาภก้อนโต มีลาภก้อนใหญ่ ดวงมหารวย ดวงมหาเฮง กำลังจะถูกเปิด จะกลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ มีเงินใช้ตลอดชีวิต โดยเรื่องนี้ได้หลุดออกจากปากของโหราศาสตร์ชื่อดัง โดยพวกนี้ได้บอกกับอาจารย์คนหนึ่งว่า คุณอาจารย์เป็นบุคคลที่พิเศษ มีเทวดามาเกิด ข้าพเจ้านั้นไม่ได้ว่าเป็นปัจจุบัน หรือจากคนนั้นคนนี้ จึงได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ของอาจารย์ท่านนั้น ท่านได้ฟังก็ถึงกับตกใจ ตัวท่านนั้นรู้ อย่างกับว่าตาเห็นแล้ว ท่านยังกล่าวทิ้งท้ายอีกว่า ในตัวของอาจารย์นั้น เก็บเอาไว้ และคำพูดในสิ่งที่จะบอกกับคุณอาจารย์ ได้เผยแพร่ต่อบุคคล ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือเช่นกัน เก็บสิ่งเหล่านี้ไว้ เรียบร้อยแล้วก็ขอให้คุณเตรียมตัวไว้ให้ดี โดยเฉพาะ โดยชะตาของคุณได้เปิดถูกออกเป็นเศรษฐี ดวงมหาเฮง มหาโภคทรัพย์ ได้ถูกเปิดให้คนนั้นได้ไปลองเสี่ยงดวง และขอให้ท่านนั้นพิจารณาผู้มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ หรือไม่ หรือจะลงมาข้างล่าง เป็นกากบาทตรงกลาง มีวาสนา เพราะว่าเกิดกับบุคคลนั้นจะไม่มีวันลำบากอีกต่อไป สิ่งของดังต่อไปนี้เก็บไว้ในบ้าน สิ่งที่หนึ่งคือ ต้นไม้ที่มีกิ่งงาม จะเป็นชนิดใด หรือต้นที่ออกผล และทำให้เรานั้นสามารถเก็บผลของมันได้ หรือนำไปขายได้ สำหรับผู้ที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือนั้น ได้นำออกมาปลูกบริเวณใดเลย เพราะสิ่งนี้จะนำให้แก่ตัวท่าน สิ่งที่สองคือ หิ้งพระ หรือสำหรับไหว้พระสวดมนต์ ควรจะมีอีกหนึ่งห้อง นี้ควรจะเก็บเอาไว้ในที่สูง เพื่อให้คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ได้กล่าวไหว้บูชา และสวดมนต์ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล และเพิ่มบุญให้กับตัวคุณ ให้คนนั้นมีบุญ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ จะมีเทวดาหลายองค์คอยช่วยเหลือ เพราะว่าเทวดาเหล่านั้นต้องใช้บุญบารมีที่เกิดจากตัวคุณเองเป็นอย่างมากค่ะ อย่างที่สามคือดอกไม้ หรือผลไม้ที่ให้ผลผลิตเป็นสีเหลือง ดอกไม้ที่สามารถนำมาบูชาพระได้ ต้นไม้เหล่านั้น หน้าบ้านของคุณ ขอให้คุณนั้นสำรวจดูว่าบ้านของคุณนั้นมีสามสิ่งที่กล่าวมานี้หรือไม่ ถ้าบ้านหลังไหนมีองค์ประกอบเหล่านี้ครบ แล้วถือว่าเป็นบุคคลที่โชคดีมาก เพราะว่าสิ่งที่กล่าวมานี้เป็นของนำโชคที่มีไว้ท่านบอกว่าชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ จะมีแต่โชคลาภเข้ามาหา ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีลาภเข้ามาหาตัวคุณ แบบไม่ขาดสาย ชีวิตและครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุข ไร้ศัตรู และโรคภัยไข้เจ็บ จะไม่มาเบียดเบียน โชคลาภต่างๆ จะไม่เข้ามาหาคุณ หากว่าคุณนั้นยังไม่กล่าวมานี้ก็ขอให้คุณนั้นรีบมาไว้ในบ้านโดยด่วน แล้วโชคลาภเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาตัวคุณ แบบไม่ทันตั้งตัว จะมีเงินเหลือกินเหลือใช้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าหากคนใดที่มีครบ3สิ่งแล้ว และได้ทำตามในสิ่งที่อาจารย์ท่านบอก แต่ว่าชีวิตก็ยังล้ม ยังคงหนทาง ไม่รู้ ชักหน้าไม่ถึงหลัง เก็บเงินก็ไม่อยู่ มันเหมือนว่ามีใครบางคนเข้ามากีดกัน ไม่ให้คุณได้ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ซื้อหวยก็ถูกนิดหน่อย บางครั้งก็แย่หน่อย ไม่ถูกเลย หลายๆงวด แล้วฉันอยากได้กังวลไป เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดมาจากตัวของคุณเอง เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นมาจากตัวของคุณเอง เกิดจากคุณที่ติดตามของคุณมา ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน และต่อไปนี้ในอนาคต แต่ว่าคนนั้นก็พอจะสามารถแก้ได้ เพราะคุณนั้นยังไม่ได้ทำพิธีกรรม เปิดเพื่อให้สิ่งใหม่ๆได้มาทดแทนในสิ่งเดิมๆ จึงได้นำเคล็ดลับการเสริมดวงมาแนะนำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือได้ปฏิบัติตามกันนะคะ เป็นการปฏิบัติเสริมดวงที่โดยง่าย โดยที่คุณนั้นไม่ต้องเสียเงินหรือเสียทองเลยสักบาท เพียงแค่คุณว่าตามนี้ ก่อนที่คุณจะนอนในทุกคืน คุณกล่าวไว้ดังนี้ค่ะ ขอให้ข้าพเจ้านั้นดวงเปิด การงานเปิด การเงินเปิด ความรักเปิด ชีวิตเปิด ข้าพเจ้าจะนำเงินก้อนที่ได้ ไปสร้างบุญสร้างกุศล สร้างกรรมดี สร้างประโยชน์กับสังคมต่อไป ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานพรให้แก่ตัวของข้าพเจ้า ขอให้ตัวของข้าพเจ้านั้น มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ไม่ขาดมือ ไม่ขาดสาย มีช่องทางทำมาหากินในตัวข้าพเจ้า นั้นได้ลายล้อมแต่ในสิ่งดีๆ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย มีความสุข ความเจริญรุ่งเรืองต่อไป แบบนี้ไม่จบไม่สิ้น ขอให้ตัวของข้าพเจ้านั้น สุขภาพร่างกายแข็งแรง สามารถสร้างคุณงามความดีต่อไปได้ ตลอดจนอายุขัยด้วยเถิด สาธุ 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 เพื่อได้วนเวียนอยู่ในกระแสบุญลงใต้คอมเมนต์ พร้อมกับอธิษฐานในสิ่งที่คุณต้องการ กระแสบุญจะดลบันดาลให้คำอธิษฐานนั้นเกิดขึ้นทุกวันทุกประการ สำหรับผู้ที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ คุณได้นำสิ่งมาเก็บไว้ในบ้าน ชีวิตของท่านนั้นจะประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทอง นอนได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินแสน คุณจะถูกหวยหรือลอตเตอรี่ ติดกันจนไม่หวาดไม่ไหว เพราะดวงของท่าน ดวงมหาเศรษฐีนั้นได้ถูกเปิดแล้วค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน สุขภาพดีมีความสุขทุกๆท่าน หากว่าคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ